ใครที่มีปัญหาในเรื่องการเงิน มืดแปดด้าน หาทางออกไม่เจอสักที แนะนำให้ท่องคำอธิษฐานแก้กรรมทางการเงิน หรือแก้วิบากกรรมในเรื่องของการเงิน ให้พนมมือตั้งจิตให้นิ่ง แล้วอธิษฐานว่า ข้าพเจ้า วิบากกรรมใดๆ ที่ทำแล้วเกิดปัญหาในเรื่องของการเงินอย่างหนัก มีหนี้สินไม่สิ้นสุด บัดนี้ข้าพเจ้าได้รับผลกรรมที่เป็นทุกข์เหล่านี้แล้ว ข้าพเจ้าได้ชดเชยแล้ว ข้าพเจ้าขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรนั้นโปรดปลดปล่อยข้าพเจ้า และยอมอนุโมทนาบุญ ให้ข้าพเจ้าได้กลับมาทำมาหากินรุ่งเรือง ร่ำรวย มีโชคมีลาภ หมดหนี้หมดสิน ข้าพเจ้าจะนำทรัพย์นี้ส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือคนที่ขาดแคลน ช่วยเหลือคนที่ยากลำบาก ช่วยเหลือสรรพสัตว์ทั้งหลายที่หิวโหย และทำนุบำรุงศาสนาสืบต่อไป สาธุ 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 และวันที่ 28 กรกฎาคมนี้เป็นวันขึ้น 3 ค่ำเดือน 9 เป็นฤกษ์ดีเหมาะแก่การจุดเทียนเสริมดวงชะตาเบิกทรัพย์ให้มีโชคมีลาภดังใจปรารถนา ส่วนใครที่สนใจอยากฝากชื่อจุดเทียนสามารถฝากแอดมินบ้านโคตรรวยได้เลยครับ